บรรยากาศการเผาข้าวหลามอยู่ทุ่งนาอ่ะชิมมาอีกบ้าง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บบ่โอ้ห่อน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Google Family Channel วันนี้นะคะ แม่กับน้อง Google จะทำข้าวหลามค่ะ เมนูข้าวหลามง่ายๆ แต่ว่าการหาบั้งข้าวหลามนี่ยากยิ่งกว่า เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังตัดบั้งข้าวหลามอยู่ค่ะ ว่ามันทุลักทุเลลำบากขนาดไหน แล้วก็เราจะเอาไปทำข้าวหลามกันค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ นู่นค่ะ พ่อท็อปกำลังฟันบั้งข้าวหลามอยู่ค่ะ ไหนพ่อท็อปวะ โอ้นู่นพ่อท็อปอยู่บนนู่นค่ะ ตอนนี้ก็ได้บั้งข้าวหลามมาแล้วนะคะนู่นนะบั้งบักยางใหญ่เลยค่ะ บั้งข้าวหลาม โอ้สะใจเลยค่ะ บั้งข้าวหลาม โอ้ โอ้โห สุดยอด บั้งข้าวหลามคือบั้งอีหยังวะ โอ้โหคักแท้เนาะเผาบั้งเดียวคุ้มเลยเหรอวะนี่โอ้ไปค่ะ ไปกัน ไปทำข้าวหลามกันค่ะ ตอนนี้นะคะถึงเวลากรอกข้าวหลามแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี่ได้แช่ไว้แล้ว แล้วเราก็เอาน้ำออกให้ข้าวหมาดหมาดนะคะ แล้วก็น้ำกะทิ น้ำกะทิของเราจะมีการใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็เกลือนิดหน่อยผสมความเข้มข้นตามชอบนะคะ ก็กากมะพร้าวจะยัดก่อนขุยมะพร้าวนะคะ ตอนที่เรากรอกข้าวเสร็จแล้ว ขุยมะพร้าว สิ่งสำคัญขาดไม่ได้ก็คือกระบอกไม้ไผ่ค่ะ นี่คือบั้งข้าวหลามของเราค่ะ บั้งใหญ่มาก ทำข้าวหลามแบบบ้านๆง่ายๆ เราจะกรอกข้าวใส่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วน้ำกะทิเราก็จะกรอกตามทีหลังค่ะ จะกรอกได้ง่ายมากค่ะ สะดวกรวดเร็ว ลองทำดูนะคะ กรอกข้าวใส่กระบอกเสร็จแล้วเราก็จะเอากะทิไปผสมนะคะ เราจะเอาน้ำกะทิใส่อันนี้เพื่อจะเทง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำกะทิมากรอกใส่กระบอกไม้ ไผ่นี่นะคะ บั้งข้าวหลามของเรา เรียบร้อยค่ะ เอาไปตั้งเสร็จแล้วก็จะใส่ ใส่กากมะพร้าวค่ะ ตามด้วยขุยมะพร้าวยัดลงไปปิดปากกระบอกค่ะ ทุกคนลงเยอะ ตามด้วยใส่ข้าวใส่กะทิ ตามด้วย กากมะพร้าว แล้วก็ปิดปากด้วยขุยมะพร้าวต่อค่ะแค่นี้ก็ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ กรอกเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำบั้งข้าวหลาม มา ฝัง ขุดร่องฝังไว้กับดินค่ะทำง่ายๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะจุดไฟ รอบๆนะคะ มา เตรียมก่อไฟแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มก่อไฟแล้วค่ะ พอไฟติด ไหม้ดีๆเราก็สิขยายออกไปรอบๆเนี่ยค่ะ เพื่อให้ความร้อนนั้นได้ทั่วถึงค่ะ แต่ แต่ตอนนี้ก็ ให้ติด ฟืนก่อนค่ะเราก็จั่งสิเลี้ยวไฟ
คือตอนนี้วะนะ
อย่าง ตอนนี้น้องกูเกิลก็ ออกมาเฝ้าข้าวหลามตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะ
เออแต่ว่ามันก็ไม่เคยถ่ายแบบมืดแบบนี้เลยนะ
เออน้องกูเกิลพกอะไรมาด้วย
อ๋อมันไม่เห็นหน้าพระเอกเหรอ
อ๋อน่าจะทาน่าจะพบสักหนึ่งล้านกล่องนะเนี่ย
อะไร
เพราะว่าพระถามมาเยอะมากเนี่ย
น้องกูเกิลพกเต็นท์มาด้วยน้องกูเกิลบอกว่าจะมานอนนานะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวหลามนะคะ
จ้ะ
ตอนนี้เอาไฟมาวางรอบๆแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ยังไม่ทันสุกค่ะ
อุ้ย
รออีกนะคะ
ต่อมองนี่นะ
นี่นะคะ ตอนนี้กำลัง เผาข้าวหลามค่ะ ก่อไฟ รอบๆค่ะ ไฟกำลังลุกติด ยังบ่ทันสุกง่ายดอกค่ะ บรรยากาศการเผาข้าวหลามอยู่ทุ่งนา
มันไม่ต้องมีไฟ
บรรยากาศน้องเกิลเฝ้าข้าวหลามมากางเต็นท์นอน อยู่นาน รอข้าวหลามสุกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่นู่นข้างนี้เลยมืด
ฮะ
มันมืด
เอามันก็มืดอย่างงี้ตัว เอานอน
โอ้
ไอ้
เอาไฟไปเอาไฟเข้าไป
บ่คือดอกรู้ดิ
อ่า เอาที่นอนมาปูให้ ที่นอนปูให้น้องกูเกิลที่ อืม เผาข้าวหลาม
โอ้มืดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่รอข้าวหลามสุกเดี๋ยวน้องกูเกิลก็ได้กินข้าวหลามนี่ นี่ นอนรอก่อน เยี่ยมชมน้องกูเกิลสักหน่อย เป็นยังไงบ้างนะ
อ่า
ดีไหม โอเคหรือยังครับ โอเคไหม
มันเห็นจิก่อนไฟ
เออ โอเคยัง
โอเคแหละ
โอเคแล้ว โอ้โหครับ ตีลังกาเลยค่ะ นอนเต็นท์ก่อน
อืม อืม
นอนเต็นค่ะ โอ้โหสนุกเลยจ้า
ใครก็ไม่นอนหนู
รอข้าวหลามสุกนะครับค่อยออกมากิน
โอเค
โอเค กินแล้วครับใกล้ได้กินแล้วครับ สุกบ่สุกครับมาลุ้นกันครับ สุกบ่สุกครับ สุกบ่ ในที่สุดมันก็สุกแล้วว้าว Google เนี่ยเอาให้ Google อ่ะชิมมาอีกบ้าง
อร่อย
อร่อยไหม แซ่บบ่ โอ้อ่อน <laughs> แซ่บบ่ โอ้แซ่บค่ะแซ่บนี่ค่ะโอ้โห
อืม
แซ่บบ่นาย อ้ามมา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 ม
อืม
อันนี้บังนี่เลี้ยงมืดบ้าน ใหญ่ค่ะค่ะโอ้โหบังข้าวหลาม มารอดูว่าบังนี้จะสุกไหมนะคะ
หลอด
อ๋อ
แล้วมันก็โดดล่วงมาแล้ว
อ๋อกินอีกครับแซ่บแซ่บ กินน้ำนองกูเกิลนะคะกินข้าวหลาม กินข้าวใหญ่ๆดิ มันห่อนนะ
มันมันร้อนอ่ะ
ฮะ อ๋อมันร้อน อืม ข้าวหลามแล้วค่ะ ประกอบกับผ้าบังใหญ่อยู่นะคะ
งำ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 
อืม
งำ งำ
กินข้าวหลาม
เอาวะ
แซ่บๆจ้า
มันร้อนๆอยู่
โอ้แซ่บๆอร่อยโอ้โหครับ กินข้าวหลามอร่อยแซ่บแซ่บมากมัน ข้าวก็นิ่ม เอา Google แซ่บบ่ อืมข้าวหลามสุกแล้ว ก็ <laughs> หอนอยู่เอาหนาบังนี่ก็บังใหญ่ค่ะบังนี้ อิ่มค่ะบังเดียวอิ่มมืดบาน มา
เอ๊ะ
ตอนนี้ เช้าแล้วน้อง Google ก็เลยมาถ่ายข้าวหลาม ชัดๆให้ดูดิบังข้าวหลาม Google นะคะ
เอ้ย
สุกแล้วเดี๋ยวน้อง Google จะปอกข้าวหลาม ให้กินนะคะ
อ่าอันนี้อยากกินแล้วเนี่ย
อืม
ดู ดูของคนไงเขาหลาม อันนี้นะคะดูดิดูแม่ดูโอ้
โอ้ ข้าวหลาม Google โอ้โห
เอ อกรอบเหมือนกัน
ดูค่ะดูโอ้โห
ขอลองกินเลยปะ
อ่ะกัดเลย อืม
งำมาก
อ่า อืม อร่อย สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดซับสไครบ์
กดติดตาม กด
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
ต่อไปนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย